สวัสดีครับทุกคน วันนี้บ่าวนิพนธ์พาไปเที่ยวนะผมพา FC ไปเที่ยวนะวันนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพา FC ไปเที่ยวมหาชัยนะผมตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ วันนี้ถึงไอ้นี่แล้ว ช้างเอราวัณ ช้างสามเสียนพี่น้อง สมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์ พา FC ไป มหาชัยไปเที่ยวมหาชัยพวกเนี่ย โอ้คือมืดแต่ว่า ไปกันเลยครับพี่น้อง ไปเดินทางพี่น้อง สะพานกาญจนาภิเษก พระราม 2ข้ามไปฝั่งกรุงเทพมหานครบางนา สนามบินสุวรรณภูมิลาดกระบังชลบุรีไป เชิบเชิบโอ้สะพานแม่ สูงครับพี่น้องเอ้ย สวยงามไม่ดีป่ะ อย่างสวยเลยสะพาน รถเยอะ ชะลอตัวนะครับ นิดนึง สะพานอย่างสวยเลย รถเยอะมากนะครับกำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานกาญจนาภิเษก มาจากพระราม 2นะครับ จะมุ่งหน้าเข้าสู่ สนามบินสุวรรณภูมิลาดกระบัง ออกไปฝั่งนั้นก็ชลบุรีพัทยานะผม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็บางนานะครับบนแล้ว พี่น้องเอ้ย สะพานบักใหญ่หนึ่งอู้สะพานอย่างนี้คือใหญ่แท้เดี๋ยว มีบอพี่น้องมีบอ ก็ยังรถบริษัทคอยแต่ บริษัทเก่า วงเล็บ ใส่ละแม่น้ำอ๋อพูดนะ แม่น้ำอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง อ๋อสะพานไหม นี่บอกเขาว่า สะพาน กาญจนาภิเษก มาจาก พระราม 2มุ่งหน้า บางนาชลบุรีลาดกระบังสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยบอกพี่ สวย โอ้นี่ไหม มายามคืนมีไฟป่ะเนี่ย อย่างสวย เงินคนออกแบบเนาะเก่งแฮกเนาะ เก่งเก่งเก่ง ไปไปไปให้คนแบบนี้ ซ้ายมือก็จะเป็นอะไรนะ สร้างสามเสียนสร้างเอราวัณพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องแมวก็พูดถึงไกลๆหมด ปากน้ำ ฟังน้ำพี่ก็สะพานพระราม 3บ่ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่หนึ่งอยู่แยกเมกะบางนาพุ่นเฮา พี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้นสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะผมตรงไอ้ สมุทรปราการนะตรงเลยไอ้ อะไรนะ ช้างเอราวัณมานะครับเนี่ยตอนนี้กำลังขึ้นสะพานแล้วนะผมโอ้สะพานสวยงามมาก กลับกล้องหมดทันพี่น้องเอ้ย รถหลายพอด เล่นใส่ขา นี่โทรศัพท์เลย มัน จังหวะมุมกล้องมันบังพอดีพี่น้องตอนนี้รถกำลังข้ามแม่น้ำครับนี่ ไปสมุทรสาครใช้ทางด่วน จากบาทดู อ๋อมันนี่รถคือหลายเนี่ย รถโคตรเยอะเลย นี่เขาเรียกว่าสะพานอย่างมัน สะพาน กาญจนาภิเษก อ๋อ ข้ามแม่น้ำ เจ้าพระยา อยู่ ที่เราจะไปสมุทรสาครหรือมหาชัยนะครับผมฝั่งโน้นนะครับ ถนนพระราม 2เนี่ยพี่น้อง โอ้เรือใหญ่อะ รถเยอะครับถือว่าเยอะอยู่แล้วเนี่ย อ๋อมันติดอันนี้ ว่าอยู่ทำไมรถมันเยอะมันติดรถบรรทุกครับขึ้นสะพานรถพ่วง 3-4 พ่วง 5 พ่วงนู่นนะ รถพ่วงพี่ใหญ่ก็เขาก็ขึ้นทั้ง3เลนเลยเนาะ โอ้ ก็ไปครับ เดินทาง พา FC ไปเที่ยวมื้อนี้ เที่ยวมหาชัยครับพี่น้อง ไป ไปคือเก่าแล้วครับ หวานเจี๊ยบ
2 ซอย 75
นี่ครับ
ขับต่อไปบนถนนพระรามที่ 2 อีก 2 กิโลเมตร
ถนนพระราม 2 ถนนในตำนาน โอ้ แม่นอีหลี เขาก่อสร้าง คือว่าล่ะ แต่กำลังจะเสร็จนะ เราก็กำลังจะได้ใช้แล้วไป โอ้ ถนนเส้นพระราม 2 ช่วงที่เขาทำสะพานเสร็จแล้วมันก็สวยงามอยู่นะทุกคน คือเขาคืนพื้นที่ให้กับจราจรเรียบร้อยแล้ว ข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะยังไม่ได้เปิดใช้หรือเปล่า โอ้ ทางดีอยู่นะ สวย สวย สวยครับ สวยอยู่นะ ถึงจะสร้างนานก็สวยนะ สวย สวยจริงครับ ยอมรับ ใหม่ๆเลย ก็ติดไฟส่องสว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ข้างบนก็น่าจะสวยนะ ข้างล่างทำถนนใหม่ด้วย ตอนนี้เขาก็คืนพื้นที่ให้กับอันนี้ละ จราจรละ ช่องจราจรแล้ว สวย โอ้ นี่ไง มายามคืนมีไฟบ่นี่ อย่างสวย เงิดคนออกแบบเนาะ เก่งแท้เนาะ เก่ง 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 ไป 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 ไปแบบนี้ ซ้ายมือก็จะเป็นอะไรนะ ช้างสามเศียร ช้างเอราวัณพี่น้อง พี่น้อง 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 แมว มาพูดไกลๆ ปากน้ำ